สิบ ความจริงที่น่าขยะแขยงของชาวอียิปต์โบราณที่คุณอาจไม่เคยรู้ สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะพาคุณย้อนเวลากลับไปในยุคอียิปต์โบราณดินแดนที่เต็มไปด้วยเรื่องราวน่าทึ่งแต่เบื้องหลังความยิ่งใหญ่ของพีระมิดฟาโรห์ และสมบัติล้ำค่ายังมีความจริงที่น่าสะพรึงกลัว และขยะแขยงที่คุณอาจไม่เคยรู้ ถ้าคิดว่าพร้อมแล้วมาเริ่มกันเลย หนึ่ง ปัญหาเห่าที่ทำให้ต้องโกนหัว คุณเคยสงสัยไหมว่าทำไมชาวอียิปต์โบราณถึงชอบโกนหัว ไม่ใช่เพราะความเท่หรือแฟชั่นแต่เป็นเพราะเห่า ชาวอียิปต์ต้องเผชิญกับเห่าจำนวนมากถึงขนาดที่ทั้งผู้ชาย และผู้หญิงต้องโกนหัวเพื่อหลีกเลี่ยงการระบาดของเห่าแม้บางคนจะเลือกใส่วิกแทน แต่ปัญหาเห่านี้เป็นเรื่องที่ทำให้การใช้ชีวิตในสมัยนั้นไม่ง่ายอย่างที่คิด ลองนึกภาพตัวเองอยู่ในยุคอียิปต์คุณเพิ่งทำทรงผมใหม่ แต่ก็ต้องคอยระวังไม่ให้มีเห่าเข้ามาเกาะที่หัว หรือถ้ารำคาญมากๆก็โกนหัวมันซะเลยไม่ต้องกังวลเรื่องแฟชั่น ที่น่าสนใจคือการโกนหัวในยุคนั้น ถือเป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมที่สำคัญ เพราะเห่าไม่ได้เป็นแค่ปัญหาส่วนตัว แต่ยังเป็นปัญหาที่ส่งผลต่อทั้งสังคม การปล่อยให้มีเห่าสะท้อนถึงการไม่ดูแลตัวเอง ทำให้ผู้คนยึดถือการโกนหัว เป็นเรื่องจำเป็นเหมือนกับการรักษาความสะอาดของร่างกายในปัจจุบัน สอง วิธีการเรียกร้องความสนใจที่ชวนแปลกใจ ถ้าคุณคิดว่าพิธีกรรมโบราณต้องเต็มไปด้วยความสงบ และศักดิ์สิทธิ์คุณคิดผิดแล้ว หนุ่มๆชาวอียิปต์ในสมัยนั้น มีวิธีเรียกร้องความสนใจจากสาวๆ ที่ไม่ธรรมดาเวลาพายเรือไปเข้าร่วมพิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์ในเมืองบูบาสติส พวกเขาจะร้องครวญคราง และฉีกเสื้อผ้าตัวเองออกเพื่อดึงดูดความสนใจ ลองจินตนาการถึงการนั่งเรือท่ามกลางบรรยากาศพิธีศักดิ์สิทธิ์ แต่หนุ่มๆกลับมาร้องครวญคราง และฉีกเสื้อผ้ากันเอง แปลกแต่น่าสนุกใช่ไหมล่ะ การทำแบบนี้ไม่ใช่แค่เพราะความสนุกสนานเท่านั้น แต่ชาวอียิปต์เชื่อว่าการปล่อยอารมณ์ และความรู้สึกออกมาในพิธีศักดิ์สิทธิ์นี้ จะช่วยเสริมพลังให้กับเทพเจ้าที่พวกเขาบูชา และสาวๆก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของพลังนั้นด้วย สาม ฟาโรห์ตุตันคาเมนถูกฝังพร้อมองคชาตที่ตั้งตรง เมื่อโฮเวิร์ดคาร์เตอร์ค้นพบสุสานของฟาโรห์ตุตันคาเมนสิ่งหนึ่งที่ทำให้ผู้คนต้องประหลาดใจคือฟาโรห์ถูกฝัง พร้อมกับองคชาตที่ตั้งตรง เก้าสิบ องศา ไม่มีใครรู้แน่ชัดว่าทำไมต้องเป็นเช่นนั้นบ้างก็ว่ามันเป็นการสร้างสัญลักษณ์ถึงความเป็นชายแต่บางทฤษฎีกลับบอกว่าองคชาตนี้ อาจไม่ใช่ของฟาโรห์เองด้วยซ้ำ เรื่องนี้ยังคงเป็นปริศนาแม้ในปัจจุบันบางที อาจจะเป็นการแสดงถึงอำนาจ หรือการเชื่อมโยงกับเทพเจ้า แต่ไม่ว่าจะยังไง มันก็เป็นความลับที่ทำให้โลกต้องตะลึง นอกจากนี้ยังมีทฤษฎีที่เชื่อมโยงฟาโรห์ตุตันคาเมนกับเทพอาซิส เทพแห่งความตาย และการเกิดใหม่การฝังองคชาตในลักษณะตั้งตรงอาจหมายถึงการเชื่อมโยงกับพลังชีวิต และการฟื้นคืนชีพอีกครั้งตามความเชื่อของชาวอียิปต์โบราณ สี่ วิธีการคุมกำเนิดที่ไม่น่ารับประทาน การคุมกำเนิดในสมัยอียิปต์โบราณนั้น ชวนให้คุณปวดท้องไม่ใช่น้อย ผู้หญิงบางคนจะใช้น้ำผึ้งเพื่อคุมกำเนิด แต่ที่น่าตกใจกว่านั้น คือการนำใบไม้ผสมกับมูลจระเข้ใส่ในช่องคลอด ส่วนผู้ชายก็จะใช้น้ำหัวหอมมาถู บริเวณหนังหุ้มปลายองคชาต นี่ไม่ใช่แค่เรื่องตลก ชาวอียิปต์โบราณเชื่อว่ามันช่วยป้องกันการตั้งครรภ์ได้แต่ถ้าถามเราว่า คุณจะกล้าใช้วิธีนี้ไหม ก็น่าคิดอยู่ แม้ว่าฟังดูแปลกและขยะแขยง แต่วิธีการเหล่านี้เป็นส่วนหนึ่งของการแพทย์โบราณที่พยายามหาแนวทางในการควบคุมการเกิดในยุคนั้น ชาวอียิปต์โบราณเชื่อว่ามูลจระเข้มีพลังศักดิ์สิทธิ์ที่สามารถป้องกันการตั้งครรภ์ได้ ห้า ผู้หญิงสวยจะถูกทิ้งให้เน่าเปื่อยเพื่อหยุดการข่มขืนศพ ในอียิปต์โบราณการข่มขืนศพเป็นปัญหาที่พบเห็นได้ โดยเฉพาะกับศพของหญิงสาวที่สวยงาม ผู้หญิงที่มีรูปร่างหน้าตางดงามมักจะตกเป็นเป้าหมายของคนงานดงศพที่อาจทำเรื่องเลวร้ายกับพวกเธอ เพื่อป้องกันสิ่งนี้ ครอบครัวของผู้เสียชีวิต จึงต้องเลื่อนการดงศพไปหลายวันปล่อยให้ศพเน่าเปื่อยจนไม่เป็นที่สนใจ การข่มขืนศพอาจฟังดูชวนสยดสยองในยุคปัจจุบัน แต่ในอียิปต์โบราณมันเป็นเรื่องที่น่ากังวลอย่างมาก ความงามของหญิงสาวยังคงเป็นที่หมายปองแม้ว่าจะเสียชีวิตไปแล้วก็ตาม นี่คือเหตุผลที่พวกเขาจำเป็นต้องปล่อยให้ศพเน่าเสียก่อนทำพิธี ดงเพื่อหลีกเลี่ยงเหตุการณ์ที่ไม่น่าพึงประสงค์นี้ ไม่ใช่แค่ผู้หญิงที่มีสถานะสูงเท่านั้นที่ต้องประสบปัญหานี้ แต่แม้แต่หญิงสาวธรรมดาที่มีหน้าตาสวยงามก็ยังต้องเผชิญกับความเสี่ยงเช่นกัน การปล่อยให้ศพเน่าเป็นมาตรการป้องกันที่เห็นผลที่สุดในยุคนั้น เพื่อรักษาความสงบสุขให้กับวิญญาณของผู้ตาย หก ฟาโรห์บางคนอ้วนอย่างน่ากลัว แม้เราจะเห็นภาพฟาโรห์ในอียิปต์โบราณถูกสร้างให้ดูมีรูปร่างสง่างาม แต่ความจริงแล้วฟาโรห์หลายพระองค์มีปัญหาสุขภาพเกี่ยวกับโรคอ้วนการใช้ชีวิตที่กินดีอยู่ดี ทำให้พวกเขามีไขมันสะสมในร่างกายจำนวนมาก การค้นพบมัมมี่ของฟาโรห์ที่มีลักษณะอ้วนทำให้เราต้องทบทวนมุมมองต่อประวัติศาสตร์ ฟาโรห์ที่เราเคยเชื่อว่ามีรูปร่างสมส่วน และแข็งแรงกลับต้องเผชิญกับโรคอ้วนที่เกิดจากอาหารที่อุดมไปด้วยไขมันน้ำตาลและไวน์ ซึ่งทำให้พวกเขามีปัญหาสุขภาพอย่างรุนแรง ฟาโรห์ที่มีชื่อเสียงด้านความอ้วนอย่างฟาโรห์ฮัตเชปซุตถูกค้นพบว่ามีไขมันสะสมจำนวนมากในร่างกายการตรวจสอบทางวิทยาศาสตร์ยังแสดงให้เห็นว่าเธออาจเสียชีวิตจากโรคเบาหวานหรือปัญหาเกี่ยวกับหลอดเลือด เนื่องจากการใช้ชีวิตที่สะดวกสบายเกินไป เจ็ด การสร้างมัมมี่ที่ต้องใช้สมองของศพ การทำมัมมี่ในอียิปต์โบราณเต็มไปด้วยขั้นตอนที่น่าสยดสยอง หนึ่งในนั้นคือการนำสมองออกจากร่างของศพ ช่างทำมัมมี่จะใช้ตะขอเหล็กยาวสอดเข้าไปในจมูกของศพ และค่อยๆ ดึงสมองออกมาความสยองเพิ่มขึ้นเมื่อรู้ว่าพวกเขาทำขั้นตอนนี้อย่างละเอียด เพื่อไม่ให้ทิ้งอะไรไว้ข้างใน คุณอาจจะคิดว่านี่เป็นวิธีการที่ไม่เหมาะสมกับการเคารพศพ แต่ในสมัยนั้นการทำมัมมี่ให้ดีที่สุด คือการมอบชีวิตที่ดีในโลกหน้าช่างทำมัมมี่ จึงต้องทำงานด้วยความละเอียดละออ การเอาสมองออกเป็นเพียงส่วนหนึ่งของขั้นตอน การทำมัมมี่ชาวอียิปต์โบราณเชื่อว่าสมองไม่จำเป็นสำหรับชีวิตหลังความตาย ซึ่งต่างจากหัวใจที่ถือเป็นศูนย์รวมของอารมณ์ และปัญญาพวกเขา จึงเก็บรักษาหัวใจไว้อย่างดีในขณะที่สมองถูกกำจัดทิ้ง แปด มัมมี่สัตว์เลี้ยงสำหรับคนตาย ไม่เพียงแค่คนเท่านั้นที่ถูกทำเป็นมัมมี่สัตว์เลี้ยงเองก็ไม่รอด ชาวอียิปต์โบราณเชื่อว่าสัตว์เลี้ยงเป็นเพื่อนที่รัก และมีความสำคัญในชีวิต ดังนั้นเมื่อเจ้าของเสียชีวิตสัตว์เลี้ยง ก็จะถูกนำไปทำเป็นมัมมี่เช่นเดียวกัน เพื่อให้ได้อยู่ด้วยกันในโลกหลังความตาย ลองจินตนาการดูว่าในยุคนั้น เมื่อคุณเสียชีวิตสัตว์เลี้ยงแสนรักของคุณ ก็จะถูกนำมาทำมัมมี่ เพื่ออยู่เคียงข้างคุณไปตลอดกาล เป็นความรักที่เหนือกาลเวลาจริงๆ การทำมัมมี่สัตว์ไม่ได้จำกัดเพียงแค่แมวและสุนัข แต่ยังรวมไปถึงสัตว์อื่นๆ เช่นลิงนกหรือแม้กระทั่งจระเข้ ซึ่งสัตว์แต่ละชนิดก็มีบทบาท และความหมายต่างกันในวัฒนธรรมอียิปต์โบราณ เก้า การใช้ขี้หูสัตว์เพื่อรักษาโรค อีกหนึ่งความจริงที่น่าสะพรึงคือชาวอียิปต์โบราณใช้ขี้หูของสัตว์ เช่นจระเข้หรือหมีมาเป็นส่วนผสมของยารักษาโรค ฟังดูแล้วชวนให้ท้องไส้ปั่นป่วนใช่ไหมล่ะ แต่ในยุคนั้นการแพทย์ยังเต็มไปด้วยความเชื่อ และการทดลอง ซึ่งหลายครั้งก็ทำให้ผู้ป่วยต้องทนกับวิธีการรักษาที่แปลกประหลาดเหล่านี้ แม้ว่าฟังดูแปลกแต่การใช้ส่วนต่างๆของสัตว์ในการรักษาโรค เป็นเรื่องปกติในสมัยโบราณชาวอียิปต์เชื่อว่าสัตว์มีพลังธรรมชาติที่สามารถรักษาอาการเจ็บป่วยได้ ซึ่งเป็นที่มาของการใช้ขี้หูสัตว์ในการแพทย์ นอกจากขี้หูสัตว์แล้ว ยังมีส่วนผสมแปลกๆอื่นๆ ที่ถูกนำมาใช้ในตำรับยา เช่นมูลจระเข้ขี้ผึ้งหรือน้ำลายการรักษาเหล่านี้ บ่งบอกถึงความพยายามของชาวอียิปต์ในการหาวิธีรับมือกับโรคภัยไข้เจ็บด้วยทรัพยากรที่พวกเขามี สิบ การใช้มูลมนุษย์เป็นยาและเครื่องราง สุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดมูลของมนุษย์เอง ก็ถูกนำมาใช้เป็นยารักษาโรค และเครื่องรางในอียิปต์โบราณ ฟังดูแล้วอาจจะชวนให้เวียนหัว แต่ในสมัยนั้นมูลถือว่าเป็นสิ่งที่มีพลัง และความศักดิ์สิทธิ์ใช้ในการรักษาโรคหรือแม้แต่ป้องกันวิญญาณร้าย การใช้มูลมนุษย์ไม่ใช่เรื่องเล่นๆสำหรับชาวอียิปต์ เพราะพวกเขาเชื่อว่ามูลมีความเชื่อมโยงกับเทพเจ้า และสามารถใช้เพื่อปกป้องตนเองจากสิ่งชั่วร้าย มูลมนุษย์ถูกนำมาใช้ในการแพทย์และเวทมนต์ ไม่ว่าจะเป็นการทาที่ผิวเพื่อรักษาบาดแผล หรือผสมกับสมุนไพร เพื่อดื่มชาวอียิปต์โบราณเชื่อว่าพิธีกรรมเหล่านี้สามารถนำมาซึ่งสุขภาพที่ดีและความโชคดี สิบเอ็ด ชาวอียิปต์ใช้ขี้โคลนและของเสียจากสัตว์เป็นยารักษาโรค อีกหนึ่งความจริงที่ชวนสยดสยองของชาวอียิปต์โบราณคือการใช้ขี้โคลน และของเสียจากสัตว์ในการรักษาโรค ชาวอียิปต์เชื่อว่าของเสียจากสัตว์เช่นมูลวัวมูลจระเข้ หรือแม้แต่มูลนกมีสรรพคุณทางยาที่สามารถบำบัดรักษาอาการบาดเจ็บและโรคต่างๆได้ พวกเขาเชื่อว่าการใช้มูลสัตว์ผสมกับสมุนไพรหรือขี้โคลนทาบนบาดแผล จะช่วยลดการติดเชื้อ และรักษาให้หายได้ แต่ความจริงแล้วมันกลับทำให้เกิดการติดเชื้อหนักขึ้นไปอีก เนื่องจากในมูลสัตว์มีเชื้อโรคที่อาจทำให้เกิดการติดเชื้ออย่างรุนแรง แม้จะดูไม่น่าเชื่อ แต่การแพทย์โบราณของชาวอียิปต์ก็พัฒนามาจากความเชื่อทางศาสนา และความเชื่อท้องถิ่นพวกเขายังคิดว่าวิธีนี้เป็นการสื่อสารกับเทพเจ้า เพื่อขอพรให้หายจากความเจ็บป่วยแม้ ในปัจจุบันเราอาจมองว่านี่เป็นเรื่องที่สกปรกและอันตราย แต่ในอดีตการใช้ของเสียจากสัตว์เพื่อรักษาโรคถือเป็นเรื่องธรรมดา และนี่ก็คือ สิบเอ็ด ความจริงที่น่าขยะแขยงของชาวอียิปต์โบราณที่น้อยคนนักจะรู้ว่าด้านมืดของพวกเขาช่างน่าประหลาดใจและสยดสยองเพียงใด แต่ไม่ว่าจะมีเรื่องราวชวนตกใจแค่ไหนชาวอียิปต์ก็ยังคงเป็นหนึ่งในอารยธรรมที่ยิ่งใหญ่ และทรงอิทธิพลที่สุดในโลก เรื่องราวที่เราได้เห็นวันนี้สะท้อนให้เห็นความเชื่อความคิด และการใช้ชีวิตของพวกเขาในแบบที่แตกต่างจากที่เราคาดคิด การค้นพบใหม่ๆจากอียิปต์โบราณยังคงมีเข้ามาเรื่อยๆ และทำให้เรายิ่งตระหนักถึงความซับซ้อนของวัฒนธรรมนี้ อย่าลืมติดตามเรื่องราวที่น่าสนใจแบบนี้ ได้ในช่อง Top World ของเรา ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆ ที่จะพาคุณไปพบกับข้อเท็จจริงสุดทึ่งจากทั่วโลก และถ้าคุณมีเรื่องราวอะไรอยากให้เราทำในครั้งหน้าคอมเมนต์บอกเราได้เลย